โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ชม ก็
สวัสดีครับ
อยู่ในช่วงแนะนำ IPO ครับ IPO น้องใหม่ TERA ผู้ให้บริการ ไอ ที Solution ชั้นนำของประเทศนะครับผม อ่ะ โอเค ก่อนอื่นผมขอเกริ่นก่อน ก็ถ้าเราอยู่ในวงการการลงทุน และหลังๆเนี่ยเราก็จะเจอว่าโอ้หุ้นอเมริกานี่ร้อนแรง นิวไฮเสมอๆเลย ก็ก็จะวิเคราะห์กันว่า โอ้ หุ้นเทคเขาเป็นที่สนใจ อ่ะ แต่ว่าพอวิเคราะห์ปุ๊บก็จะโดนถามว่า อ่ะ แล้วไทยล่ะ ซึ่งเราก็ต้องมานั่งเสียใจเล็กน้อยเพราะว่าหุ้นไทยเรามันไม่มีเทคนะครับผม ทำยังไง อ่ะ เราก็ต้องพยายามหาหุ้นเทคมาเติมในตลาดหุ้น วันนี้ก็เป็นโอกาสดีทีเดียว เพราะว่าวันนี้เราจะพูดกันถึง IPO หุ้น TERA ครับ อ่า หุ้นเทราไบต์นะครับผม ผมขอ อ่า เทราไบต์พลัสจำกัดมหาชนนะครับ ก็หุ้นตัวนี้จะเข้ามาตลาดในกลุ่ม เอ็ม เอ ไอ และอยู่ในกลุ่มเทคด้วย หุ้นนี้มีความสนใจยังไง วันนี้ผมมากับคุณอดิศักดิ์ พรหมบุตร และคุณทัศพลเงินเสงจะมาเล่าให้เราฟังว่าหุ้น TERA มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อ่ะ ขอเชิญโต้ครับผม
ครับ สวัสดีครับ พี่ป้อสวัสดีครับพี่เอดี้ครับ
ครับ
ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับภาพรวมเกี่ยวกับหุ้น
ครับสวัสดีครับ
Terabyte Plus นะครับผม โดยขอเริ่มต้นก่อนคือว่าหุ้น Terabyte Plus เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้า นะครับ ด้วยทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาทนะครับผม ซี อี โอ ของเขาเนี่ยคือคุณสุรสิทธิ์ก็ยังคงนั่งอยู่ปกตินะครับ โดยมีระยะเวลาเนี่ยเอ่อประสบการณ์เนี่ยในการเขียนโปรแกรมเนี่ยมากกว่า สิบ ปีนะครับ ในช่วงเริ่มก่อตั้งบริษัทเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์ในการจัดจำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ครับผม แล้วก็บริการระบบโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยี เอ่อสารสนเทศแล้วก็การสื่อสารเป็นหลักนะครับ ทีนี้ภาพรวมของบริษัทในช่วงแรกอะครับผมเขาก็จะเน้นการให้บริการการขายเกี่ยวกับเอ่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ส่วนของ เอช พี เป็นหลักนะครับ ส่วนระยะถัดมาเนี่ยเขาก็มีการก่อสร้างเอ่อก่อตั้งบริษัทนะครับผมที่ชื่อว่า Cluster System เนี่ยหรือ ซี ที เอส เนี่ยครับผมเข้ามามาช่วยในการจัดจำหน่าย ส่วนใหญ่แล้ว Cluster เนี่ยเขาจะจัดจำหน่ายของ Dell ครับเป็นหลัก แต่ก็ยังมียี่ห้ออื่นๆด้วยนะครับผมตรงนี้ที่ผมยังไม่ได้mention ถึงถึงอยู่ในช่วงแรก อันนี้เป็นช่วงที่หนึ่งนะครับที่กล่าวมา พอถัดมาเป็นช่วงที่สองนะครับผม เขาก็เริ่มพัฒนา เอ่อหนุนรายได้เนี่ยในส่วนของ recurring income เนี่ยเพิ่มมากขึ้น เขาก็จะให้บริการทางด้านส่วนของ Public Cloud ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Microsoft Azure แล้วก็ของ Amazon เนี่ยเป็น เอ ดับเบิลยู เอส นะครับผมเพิ่มเติม ถัดมาเลยเขาก็ยังมีการสร้างระบบ Cloud ที่เป็นของตัวเองขึ้นมา หรือเรียกว่า Local Cloud ครับผม ตรงนี้เขาจะให้บริการทางด้าน T-Cloud T-Cloud ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะก็จะเน้นลูกค้าเนี่ยกลุ่มที่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับเป็นหลัก แล้วก็อันนี้ราคาความแตกต่างของราคาเนี่ยมันมีแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ว่ากลุ่มลูกค้าอาจจะแตกต่างกัน
อืม
นอกจากนี้เขาก็ยังมีระบบเอ่อ support T-Cloud ครับผมเพิ่มเติม ตรงนี้ก็จะหนุนทางด้าน recurring income เพิ่มมากขึ้นด้วยในส่วนของ service นะครับ ส่วนระยะสุดท้ายครับที่มาล่าสุดเนี่ยเขาจะมีการไป acquire บริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Skyfox ครับเออถ้ามองภาพนี้น่าจะดีกว่า เนี่ยครับผมส่วนของ Skyfox เนี่ยถือหุ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเกือบร้อยครับผมให้บริการทางด้านเรื่องซอฟต์แวร์เกี่ยวกับทางด้านโลจิสติกส์ครับผมด้วยเครื่องหมายการค้า Skyfox ก็ตรงชื่อเลยครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นระบบโลจิสติกส์เนี่ยที่ผม mention กล่าวถึง ก็จะมีทางด้านให้บริการทางด้านเรื่องวางแผนขนส่งเส้นทางอัตโนมัตินะครับ ระบบการติดตามการขนส่งหรือ จี พี เอส tracking ข้อสามก็คือระบบการยืนยันรับส่งงาน และสุดท้ายเลยก็คือระบบการสรุปผลการทำงานและก็การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ทีนี้ถัดมาเลยเรื่องเออตรงนี้มีคำถามอะไรไหมครับไม่
อืม
ไม่มีนะ
ยัง ยังไม่มีครับผม
ครับผม
โอเค ยังไม่มีครับ
ทีนี้
เดี๋ยวโต้งจะเล่าเรื่องของการเติบโตให้เราฟังด้วยใช่ไหมครับ ว่าเขาจะมีแบบ growth ไปทางไหนบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อา โอเค ๆโต้จะต่อครับ
ที ครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องการเติบโตเลยนะครับ ทางด้านเรื่องการเติบโตของเขาเนี่ยในอนาคตเนี่ยครับเอ่อทางด้านเรื่องภาพรวมของธุรกิจ business ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนจะจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง คือจากที่ทางด้านเซลล์อะครับผมจะมากกว่า service หรือเท่าๆเกือบเท่าๆกันนะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ตรงเนี้ยเราก็เชื่อว่าหลังจากเนี้ยเขาจะหนุนทางด้านเรื่อง recurring income มากขึ้น ก็จะไปหนุนทางด้านการ service base นะครับผมเพิ่มเติม ทางด้านเรื่องระบบ cloud ระบบ maintenance support แล้วก็ระบบเอ่อซอฟต์แวร์ทำให้สัดส่วนรายได้เนี่ยทางด้านการบริการเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์จากระดับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ตามสมมติฐานของเรานะครับ
โต้ครับ
โดย ครับ
เซล เซล เซลส์กับ service อันไหนฝั่งไหน margin ดีกว่ากันครับ
ส่วนใหญ่แล้วอ๋อจะเป็นหน้าสไลด์ถัดไปครับเอ่อ margin ส่วนของ service ครับผมจะดีกว่าอยู่อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตามการคาดการณ์ของเรานะครับ ส่วนถัดมาเลยก็คือ sales gross profit margin เนี่ยจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางด้าน service ครับก็จะบิดทางด้านเรื่องของมันจะเป็นจำพวกของทางด้านการให้บริการ จะมีส่วนของพนักงานเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ในขณะเดียวกันทางด้านส่วนของเซลล์ในเชิงของต้นทุนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นต้นทุนทางด้านอุปกรณ์ ไอ ที และซอฟต์แวร์ เพราะส่วนใหญ่แล้วเป็น Trading Channel เป็น Trading เป็นหลักนะครับซื้อมาแล้วก็ขายไป เขาไม่ทำเองแต่ก็จะมีค่า rebate เพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นด้วย ตรงนี้ก็จะมาช่วยทำให้เอ่อเขาเรียกว่าต้นทุนลดลงแล้วกันในบางส่วนครับผม ประเด็นนี้ ครับ
อืม อืม โอเคครับ
ครับทีนี้ในเชิงของสถานะทางการเงินเนี่ยที่เห็นว่า ดี อี ค่อนข้างสูงเนี่ยอยู่ที่สามเท่าในปีสองสามเนี่ยครับส่วนใหญ่มันเกิดจากเอ่อรายการหนึ่งก็คือรายการเจ้าหนี้การค้าครับส่วนใหญ่ค่อนข้างสูง เป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยถ้าเราตัดรายการนี้ออกไปอ๋อไม่ใช่ครับ เอ่อถ้าเรามองมองดีๆแล้วเนี่ยในการแยกรายการแล้วหลังจากการเพิ่มทุนตรงนี้เราก็มองว่าจะกด ดี อี ให้ไปอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าตรงนี้ก็จะทำให้ ดี อี ครับลดลง แล้วส่วนใหญ่หนี้สินเนี่ยที่มีภาระดอกเบี้ยครับไม่ค่อยมีส่วนใหญ่แล้วเป็นหนี้หนี้สิน ที่เกิดจากสัญญาเช่าตามหลักมาตรฐานบัญชี ที เอฟ ไอ เอส สิบหก อะครับมากกว่า ที่เราจะเห็นดอกเบี้ยที่มีดอกเบี้ยจ่ายตรงนี้มันก็จะเข้าอยู่ในมาตรฐานนี้แหละ เอ่อในเชิงของโครงสร้าง structure ใน finance เนี่ยเขาไม่ไม่มีเงินกู้ ครับ
อืม
ไม่ ครับผม เอ่อส่วนทีเนี้ยคือทางด้านเรื่องรายการทางด้านของ asset นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่เงินสดเนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลูกหนี้การค้า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สินค้าคงเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยครับผมไอ้ตรงขอขอเน้นสินค้าคงเหลือนิดนึงคือพอมันเป็นสินค้า ไอ ที แล้วจะมีความเสี่ยงด้านสินค้าคงเหลือที่มันแบบอาจจะมีการล้าหลังไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราจะทำให้สินค้าตรงนี้ขายไม่ออก
เช้าเด็ด
ทีเนี้ยเขาเอ่อจากการสอบถามผู้บริหารแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีนโยบายสต็อกสินค้าไว้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วสินค้าคงเหลือที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นสินค้าคงเหลือตามออเดอร์ลูกค้าที่ยังไม่ได้ส่งมอบงาน นะงวดนั้นๆเฉยๆครับประเด็นนี้ ครับของผมคร่าวๆประมาณนี้ครับ สำหรับภาพรวมธุรกิจ
อา เอา เอา เอาถึง ถึงตรงนี้พี่เอ็ดดี้มีอะไร มีอะไรเสริม มีอะไรอยากจะเน้นสำหรับหุ้น TERA นี่ไหมครับ
ดูดูธุรกิจหลักของเขาก็จะมีสองอย่างนะเป็น Cloud แล้วก็ Sky ใช่ไหมฮะที่เป็นโลจิสติกนะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเทียบกับคู่แข่งในตลาดเนี่ยแต่ละธุรกิจเนี่ยเทียบกับอะไรได้บ้างอะ
ใช่
อืม
คืออยากอยากได้ตัวเปรียบเทียบมาเดี๋ยวถ้านักลงทุนจะได้นึกออกว่าเออ
โอเค
แต่ละธุรกิจเนี่ยมันมันเทียบได้กับคู่แข่งอะไร
โอเคครับ คือพอเราจะมาเปรียบเทียบคู่แข่งในตอนแรกคือถ้ามองภาพรวมของธุรกิจอะครับผมจะแบ่งเป็นสองช่วงอันนี้ในที่ผมวิเคราะห์ออกมาครับผมแบ่งออกเป็นสอง stage คือ stage แรกเนี่ยเราจะไปเทียบกับ เอส ไอ ไม่ได้เท่าไหร่เนื่องจากว่าธุรกิจเนี่ยหลังจากการเพิ่มทุนไปแล้วเนี่ยเราก็มองว่ามันควรที่จะไปเทียบกับส่วนของ service ให้บริการ cloud ครับผม แล้วก็ลิงก์มาว่าเอ่อการเปรียบเทียบในส่วนของ Interlink เนี่ยอาจจะเหมาะสมกว่า ทีนี้ที่เรายังไม่ได้เปรียบเทียบกับ ไอ ที App อย่าง Skyfox ตรงเนี้ยครับที่เขามีตรงเนี้ยที่จะไปเปรียบเทียบกับ Lady Humanica ที่มีซอฟต์แวร์เป็นของตัวเองตรงเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เพราะว่าสัดส่วนรายได้เนี่ยอาจจะยังไม่มากพอแต่ถ้าจะให้เห็นแบบที่เห็นภาพรวมชัดๆเลยเนี่ยอาจจะเห็นของระบบ
อา
Cloud กับ Data Center Provider มากกว่าครับที่ผมมอง
ก็เพราะนั้นก็จะเทียบได้
ประเด็น
อืม
กับ iTel ตัวหนึ่งนะฮะถ้าเป็นธุรกิจหลัก
ใช่ครับ iTel
ใกล้เคียงมากกว่าแต่ถ้าเป็นส่วนเล็กๆของเขาไปเทียบกับ
ใช่
Humanica กับ Lady ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับส่วนเล็กๆก็มีบ้างที่จะไปเทียบได้เพราะว่ามีซอฟต์แวร์ของตัวเองแล้วเป็นซอฟต์แวร์ทางด้านโลจิสติกส์
อา โอเค ได้ครับโต้ คราวนี้เราพูดถึงโอกาสไปเยอะแล้ว เห็นภาพพอสมควรทีเดียว อยากให้โต้แตะถึงความเสี่ยงสักหน่อยว่ามีความเสี่ยงยังไงครับผม
ได้ครับอ๋อโอเคเออความเสี่ยงเนี่ยเขาก็หนึ่งความเสี่ยงแรกเลยเขาก็จะเป็นพึ่งพึ่งพาพึ่งพิงกับผู้จัดจำหน่ายซัพพลายเออร์รายใหญ่ครับผมอย่าง เอช พี แล้วก็ Dell ข้อที่สองเลยคือความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีประเด็นนี้อาจจะโน้ตไว้นิดนึงเพราะว่าความเสี่ยงตรงนี้อาจจะมองเราอาจจะมองว่าไม่ได้มีนัยยะเท่าไหร่เพราะว่าตามนโยบายของผู้บริหารเขาไม่ได้มีนโยบายสต็อกสินค้าตรงนี้อาจจะลดความเสี่ยงตรงนี้ไปได้ข้อที่สามความเสี่ยงด้านขาดขาดแคลนผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ไอ ที ตรงนี้ครับเป็นเป็นความเสี่ยงหลักที่อุตสาหกรรม ไอ ที ต้องเจออยู่แล้วเพราะคนขาดค่อนข้างเยอะครับ
อืมจริงครับ
ใช่
อืม
แล้วสุดท้ายเลยก็คือปัจจัยเสี่ยงของความไม่สม่ำเสมอของรายได้เพราะว่าส่วนส่วนหนึ่งไอ้ประเด็นนี้ผมก็มองว่าค่อนข้างลดลงเหมือนกันเพราะว่าหลังจากนี้เขาจะไปสนับสนุนทางด้าน recurring income เพิ่มมากขึ้นทางด้านของรายได้ในเชิงของ service base นะครับไม่ใช่ project base แต่ project base เนี่ยเขาก็มีการเติบโตของเขาครับค่อนข้างคงที่อยู่แล้วแต่เขาก็แค่จะไปหนุนทางด้านเรื่องของ cloud การเอ่อให้บริการทางด้านซอฟต์แวร์แล้วอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะเป็นตัว growth ของเราได้ก็คือซอฟต์แวร์ของตัวเองอย่าง Skyfox ตรงเนี้ยก็จะมาสนับสนุนทางด้านการเติบโตให้กับบริษัทได้เหมือนกันครับ
อืม ได้ครับ ได้ครับ ใน ในส่วนของตัวนี้พี่เอดดี้มีอะไรจะเพิ่มเติมในเรื่องของโอกาสกับความเสี่ยงของตัว TERA ไหมครับ
ครับถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดรายได้จากการบริการเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เป็นไปได้ใช่ไหมถ้าถ้าตัวของ Gross Margin เนี่ยก็จะขึ้นด้วยเพราะว่าเห็นอยู่ว่าตัว
ใช่
อัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจบริการเนี่ยค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับธุรกิจขาย
อา
ใช่ครับ
อืม
เขาถือว่าเป็นเขาเรียกว่าการ transformation ที่ดีเหมือนกันเราก็มองว่า gross profit margin เนี่ยมันควรจะเพิ่มขึ้นด้วย
อันนี้อันนี้เพิ่มจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เฉลี่ย
อืม
ถ้าถ้าเทียบปี
เออเฉลี่ยที่
สองสองไปปีสองห้าครับ
สองสองเออจากยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็น
โต้ซุ่มๆหน่อยก็ได้จ้ะ
เออ sorry นะครับ เพิ่มจากยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ไปยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ประเด็น
ก็พอสมควรนะครับนะสอง
ใช่
อืม
เปอร์เซ็นต์ถือว่ามีพัฒนาการเยอะเลยนะครับ
อืมอืม
น่าสนใจน่าสนใจ
ๆ ๆ <unintelligible> น่าสนใจ
ประเด็นนี้
ได้ครับ โต้ครับ แล้ว โอเค โอกาสความเสี่ยงเราคุยกันแล้ว แล้วการระดมทุนครั้งนี้เขาจะเอาเงินไปทำอะไรครับผม
โอเคครับ สิ่งแรกเลยเขาก็จะไปพัฒนาระบบ T-Cloud Gen สามอะครับผม ซึ่งตอนนี้เป็น Gen สองอะ Gen Gen หนึ่ง Gen สองเขาก็ยังมีอยู่ครับ แต่ตอนนี้เขาจะเอาเงินไปพัฒนาระบบ T-Cloud Gen สาม ซึ่งมูลค่าเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านบาท ส่วนถัดมาที่เหลือเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เปิดมูลค่าเม็ดเงินที่แท้จริงออกมา ส่วนใหญ่ก็จะไปลงทุนกับธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกัน กลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเขาก็ไปเข้าส่วนของ working cap ที่เหลืออยู่ครับ
อืม อืม โอเค อะ คราวนี้ โอกาสและเป้าหมายและการ การเอาเงินไปใช้และเป้าหมาย ครับ เป้าหมายครับ โต้ให้เป้าหมายไว้ที่เท่าไหร่ด้วยวิธีการแบบไหนครับผม
โอเคครับ เราก็กำหนดราคาเป้าหมายไว้ที่ สองจุดเจ็ด บาทนะครับผม อิง พี อี ที่ สิบแปด เท่าปี สองสี่ โดยเรามองว่าก็หลังจากนี้ก็มีโอกาสในการเติบโตของหุ้นเทอราไบต์เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ทั้งในเชิงเราอาจจะเห็นกลยุทธ์ทางด้านการเติบโตทางด้านในเชิงของ Project Base แล้วก็ Recurring Income Base เพิ่มเติม ถ้าเราถ้าหลังจากเนี้ยหลังจากเงินเพิ่มทุนเข้าไปแล้วไปลงพัฒนาส่วนของ T-Cloud ตรงเนี้ยเราก็มองว่าจะสนับสนุนทางด้านของ Gross Profit เพิ่มมาก เออ เออ ใน ในสัดส่วนของรายได้ Service นะครับ เพิ่มเติม หนุนทางด้าน Gross Profit Margin เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเราก็มองว่ามีนัยยะ นัยยะสำคัญในการเติบโตของเขาเหมือนกัน เนื่องจาก Gross Profit Margin เมื่อเราเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ย Gross Profit Margin ของการขาย เอ่อกล่องของการขายเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Gross Profit Margin ของ Service เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาหนุนของรายได้สัดส่วนของ Service Base เนี่ยเพิ่มเติมตรงนี้ก็จะทำให้ภาพรวมของธุรกิจเนี่ยค่อนข้างดูดี แล้วก็ส่วนของการเติบโตทางด้านของส่วนของ Skyfox ที่เป็นทางด้านซอฟต์แวร์โลจิสติกตรงนี้ครับผมของเขาเนี่ยเราก็ยังมองว่ามีการเติบโตเหมือนกัน โดยล่าสุดนะสิ้นปี สองสามเนี่ยก็มูลค่าของ User ที่ใช้งาน Skyfox เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย รายนะครับผมจาก สองพัน รายนะปี หกสิบ ครับผมในปี สองพัน คริสตศักราช สิบเจ็ด
อืม
ส่วนราคาเป้าหมายอ๋อใช่
ได้ครับ
ส่วนการเปรียบเทียบเนี่ยครับผมเราก็ใช้ พี อี ที่ สิบแปด เท่ามาจากที่เราเบนกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเนี่ยแลกเอ่อจากการแยกหลายๆ segment เนี่ยทั้งทางด้าน Cloud Traditional เอส ไอ ไอ ที App เนี่ยครับผมแยกออกมาก็เฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม อืม โอเคครับ ก็อัน อันหนึ่งต้องบอกก่อนว่า เอ่อ ไฟนี้ ไฟนี้เราจะปิดกั้นการมองเห็นหลังจากวันที่ สิบเก้า นะครับ ก็เป็นเรื่องของ Blackout Period ตามกฎตลาด อ่า ดังนั้นใครสนใจ เทคโน้ต บันทึกอะไรเอาไว้ก็มีดูไว้ถึงวันที่ สิบเก้า โอเค อ่ะ ประมาณนั้น พี่เอดี้มีอะไรจะเสริมสำหรับเป้าหมายราคาอันนี้ไหมครับ
อ๋อมีเสริมนิดนึงอยากมีคำถามกับคุณโต้นิดนึงนะครับแต่ตัวของอุตสาหกรรมนะครับถ้าถ้าย้อนไปดูในอดีตตัวของ ธุรกิจคลาวด์เนี่ย ช่วง สามถึงห้าปีที่ผ่านมามันโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับแล้วเราถ้าเกิดมองไปข้างหน้าในอนาคตนี่มีโตประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าดูแล้วจะเป็นธุรกิจหลักของของทาง TERA เลย นะก่อนที่ Skyfrog จะเข้ามาเสริม
ใช่ อืม โอเคครับ ได้ได้ สักครู่นะครับ เออ คือเมื่อเมื่อเราเทียบในอดีตนะครับผมธุรกิจทางด้านของ Cloud เนี่ยของเฉพาะ Terabyte Plus นะครับจะเติบโตอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสิ้นปีสองสิบสองนะครับผม แต่ทีเนี้ยเราก็มองว่าหลังจากเนี้ยเราก็ conservative เราก็มองให้ตามค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมในอีกประมาณสามปีข้างหน้า ส่วนของ ในในส่วนของลูกลูกค้าครับผม ถ้า มองในเชิงของ retention rate เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พูดง่ายๆคือว่าการต่อสัญญาของลูกค้าเมื่อเทียบกับร้อยคนเนี่ยจะมี เก้าสิบสี่ คนในการต่อสัญญาแล้วอีกหกคนเนี่ยเขาอาจจะยกเลิกสัญญาไปหรือเกิด การ mismatch ทางด้านของส่วนของบริษัทครับผม มากกว่า ประมาณนี้
อืมอืม
ถือว่าเยอะนะครับเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตามอุตสาหกรรมก็ถือว่าอุตสาหกรรม
เติบโตยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อา อ่า อยู่ในอุตสาหกรรมที่น่าสนใจทีเดียว
ใช่
อือ ๆ ๆ ๆ
ครับ
อา โอเคประมาณแบบนี้
แล้วจริงๆเนี่ย อือฮึ
อา คราวนี้ก็ โอเคครับ ก็เข้าสู่ช่วงท้าย ๆ แล้ว ก็อยากให้แต่ละท่านทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับหุ้น TERA ว่าเป็นยังไง น่าสนใจแบบไหน เชิญของโต้ก่อนเลยครับ ทิ้งท้ายให้ท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะ
อ๋อ
ปล่อยรายการนี้ออกไป
โอเคครับ สำหรับหุ้น Terabyte Plus นะครับผมที่จะเข้าเทรด แล้วก็กำหนดเป้าราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด บาทนะครับผม โดย อี วี อี ที่ สิบแปด เท่า เมื่อเทียบกับการเติบโตในช่วง สาม ปีข้างหน้าที่เราประเมินเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็ยังมองว่าธุรกิจเนี่ยยังคงมีความน่าสนใจ ทางด้านการเปลี่ยน transform ของในเชิงของธุรกิจเนี่ยจากที่เป็น project base เป็นทางด้านการขายเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นทางด้าน service นะครับผมเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะ service ที่เป็นเรือธงของเขาอย่าง Cloud ครับผมที่เขาชูโรงเลย ก็จะหนุนทางด้านเพิ่มทางด้านของ ในเชิงของธุรกิจเนี่ยทางด้านของส่วนของ recurring income เนี่ยเพิ่มเติม ถัดมาเลยคือ ความสามารถในการรักษาลูกค้าเก่าของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ยังมองว่าก็ยังคงมีความน่าสนใจแล้วก็มีความมั่นคงในฐานะการเงิน สองเลยคือกลุ่มซอฟต์แวร์ที่เป็นอย่างส่วนของ Skyfox ซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับทางด้านโลจิสติกส์ตรงเนี้ย เราก็ยังมองว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างดีเหมือนกันเราก็ยังมองว่าอาจจะเป็นตัวขยายตัวได้ตามตามอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ที่ฟื้นตัวครับผม ครับของผมมีประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคครับ ได้ครับ พี่ดี้มีอะไรทิ้งท้ายสักหน่อยไหมครับ
ครับสำหรับผมจะมองในแง่ของการต่อยอดมากกว่าพอเห็นตัวธุรกิจของ ของ TERA เนี่ยที่มี cloud มีโลจิสติกเนี่ยก็นึกไปถึง ผู้ถือหุ้นใหญ่ Next นะครับที่ว่า ทำตัว e-bus นะครับหรือว่าตัวรถ e-truck ก็ตามเนี่ย น่าจะมาต่อยอดได้เช่นให้ลูกค้าเนี่ยมาใน supply chain ของ Next เองมา มาใช้บริการตรงนี้นะครับในเครือข่ายเดียวกันเพื่อให้เกิดความ smooth ในการทำธุรกิจเองก็ตามหรือแม้กระทั่งเถิดต่อยอดไปในอนาคตไปเรียนไปทำคล้ายๆกับทางของเทสลาที่ระบบ ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับก็ก็ดูเป็นเป็นธีมที่น่าสนใจนะแต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นการต่อยอดในอนาคตนะครับสำหรับปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูก็แค่ขึ้นชื่อว่ากลุ่ม ไอ ที นะครับแล้วก็ดูจากโกรทของอุตสาหกรรมปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็น หุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับประมาณนี้ครับผม
อืม โอเคครับผมก็
อืมประมาณนี้
อ่า ชัดเจน ชัดเจนนะครับสำหรับหุ้น TERA บริษัท เทราไบต์พลัส จำกัดมหาชนนะครับ อ่ะ โอเคครับผม แล้วก็ทางหลักทรัพย์บิยอนเราขอฝากหุ้นตัวนี้เอาไว้ให้ท่านนักลงทุนพิจารณาครับ งั้นสำหรับวันนี้ผม พี่อดิศักดิ์ พรหมบุญ และก็คุณทัศพลเงินแสงก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม